หมอ
เอา slow เองแหมที่มันกระโดดข้าม
มิกซ์
อย่าบอกนะว่า เกือบรอดแล้ว
แล้วอย่างนี้คุณมิกจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
เนี่ยพอหลายๆทีแล้วมันเริ่มตลกแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะตามจองล้างจองผลาญมัน ผมจะจองเวรจองกรรม
ในหน้าคุยกับพี่ใหม่ก็ได้
แล้วคุณมิกจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
ผมไม่มีหรอกครับ อะไรวะ
ถามอะไร
ถามอะไร
ไม่ทำไมต้องเสียงลง
มันจะได้ดูโหดเหี้ยมไงมีทะเลสักช็อต ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะตามจองล้างจองผลาญมัน จะตามมันไปจนชั่วลูกชั่วหลาน จองเวรจองกรรม ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะตามจองล้างจองผลาญมัน ผมจะจองเวรจองกรรมมัน
เอาแค่นี้ได้ไหม